ก็ยังคงทำดีไม่เคยหวั่น รู้ว่าสักวัน ต้องได้ดี
ยอด
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดี
บ
สวัสดีค่
ครับ
เชิญคร
เชิญครับ
ะ เชิญค่ะ
ับ
โอ้ยร้องเพลงสมัยเราเลยอะ
เอ อ
แบบ
อ่ะพี่รับไมค์เลยจ้า
ภูมิใจอ่ะภูมิใจอ่ะ
นะฮะ
รู้สึกเมื่อเมื่อกี้รู้สึกแวบนึงแบบเหมือนเหมือนเป็นพ่อน้องอะรู้สึกแบบมองภูมิใจจังเลยอ่ะแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันช่างลงตัว
เนาะ
เออ
น้องมาตังปีนี้อายุ
เออ
สิบห้าย่างสิบหก
สิบห้าปี
สิบห้าย่างสิบหก
ค่ะ
แต่เสียงเมื่อกี้ที่ฟังออกมามันแบบ มันแน่นมาก
เนาะ
มันมีความแน่นของเสียงที่มันดูเป็นแบบ
เออ
ดีอ่ะ
เหมือนเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะ
เออดีมากเลยอ่ะ
เนาะอ่ะโอเคก่อนอื่นเลยให้ทักทายแฟนรายการแก๊งเม้นแล้วก็ทำท่าดูนี่อย่างสักนิด
ทักทายแฟนๆก่อน
อ๋อโอเคค่ะ
นึง ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวแก๊งเมนนะคะดูนี่ยัง
เออ
เออ ขอบคุณมากขอบคุณ
มาครั้ง
ค่
มาก
ที่สองแล้วเนา
ะ
เออ
ะเคยเจอแล้ว
อือหือ
เนาะ
ครั้งหนึ่งก็ยังเสียงทรงพลังเหมือนเดิม
นั่นสินั่นสิอืม
ค่ะ
เออ
แล้วเป็นยังไงถึงได้มาร้องเพลงเพลงนี้สักวันต้องได้ดีอะครับ
ก็มีผู้ใหญ่ให้โอกาสมาร้องเพลงประกอบละครเรื่องผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนั้นชื่อ
อ่าฮะ
นั้นอืม
บุญรอดค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ เคยคือเหมือนมีพี่มาเล่าให้ฟังว่าผู้ใหญ่เขาฟังเพลงนี้คือเป็นเพลงของพี่เต๋อเรวัต
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ พอฟังแล้วก็นึกถึงหน้าหนูขึ้นมาก็เลย
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เรียกหนูไปลองร้องดู
เพราะว่ามาตังเคยเลือกเพลงนี้ไปในช่วงแข่งขันเดอะสตาร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เออ week week นั้นเพลงโอ้โหก็ปังมากเพลงนี้
เออ
เออ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญที่โชคดีพอดีเลยด้วย
ใช่ค่ะ
เนาะ
แล้วพอได้มาร้องเพลงเราต้องทำความเข้าใจอะไรมากน้อยแค่ไหน เพราะจริงๆเราเรายังเด็กอะ
เออเพราะ ใช่ใช่ใช่
ก็จริงๆเพลงนี้คือมันก็มีมีส่วนที่ตรงตรงกับชีวิตของมาตังด้วยแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็มีเพิ่มเติมของตัวละครในเรื่องนี้ด้วยคือพี่นุ่นนางเอกในเรื่อง
เออ
อือหือ
ครับ
อะค่ะก็
อืม
ก็มีไปศึกษาดูบทละครว่าเป็นยังไงแบบการใช้ชีวิตของนางเอกเรื่องนี้แล้วก็มี
อืม
ค่ะ
โอกาสดูละครก่อนด้วยก็เลยแบบ
อื ม
ผสมกันทั้ง
ให้อิน
ใช่ผสมทั้งเรื่องของมาตังแล้วก็เรื่องของพี่นุ่นด้วยค่ะ
อือหือ ค่ะ
เอออย่างเรื่องของหนูเองเป็นเป็นยังไงพอจะเล่าได้ไหมครับ
โอ้โห
ก็เหมือนกับทำตามความฝัน
อืมฮึ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่เด็กๆทำเพื่อ
อืม
อืม
พ่อกับแม
อื่ ม
เลี้ยงดูแบบว่าเหมือนกับ
อืม
แข่งร้องเพลงมาเรื่อยๆจนจน
เออ
อืม
จนได้มีวันนี้
นะเชื่อว่าสักวันต้องได้ดี
อะไร
ใช่ใช่ใช่
เออ
บอกว่าแข่งร้องเพลงมาเรื่อยๆจริงๆจำได้ไหมว่าเราเริ่มแข่งร้องเพลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
แปดขวบค่ะใช่
อืม
อืม
แปดขวบ
ก็ประมาณเจ็ดปีแปดปีอะเนาะ
เออ
คิดดูดิคนอื่นแบบอายุอายุแบบสมมติยี่สิบกว่าประสบการณ์ทำงานสองปีนี่อายุสิบห้าประสบการณ์ทำงาน
อืม
เจ็ดป
รอไปเจ็ดปี
เจ็ดปี
ี
แล้ว
อืม happy
เออ แล้วคือคืออย่างถ้าย้อนไปตอนเดอะสตาร์เนี่ยที่เราเลือกเพลงนี้ไปร้องก็อ่ะร้องครั้งหนึ่งบนเวทีเป็นการประกวดแต่พอจะต้องทำเป็นซิงเกิลของตัวเองเพื่อประกอบละครจริงๆแล้ว
ค่ะ
อืม
เพลงนี้เวอร์ชัน original ดั้งเดิมเป็นของพี่เต๋อเรวัตเลย
ค่ะ
อืม
เรารู้สึกยังไงบ้างแบบตื่นเต้นกดดันอย่างไรไหม
อือหือ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจด้วยภูมิใจที่ที่เพลงนี้เป็นคือเหมือนกับกลายมาเป็นเพลงเพลงประจำตัวของมาตังไปแล้ว
เออ
อื
อะไรอย่างเงี้ย
อื
เออ
ม
ม
เพราะว่าเพลงนี้ต้องบอกว่าเป็นเพลงระดับตำนานนะคุณผู้ชม
ใช่ใช
ค่ะ
เอ่อ
เออ
จารึกไว้ได้ละว่างั้นเถอะ
ครับ
อ๋อฮะ
เออกลายเป็นเพลงส่วนตัวของใครก็ต้องภูมิใจล่ะ
อือหืออือ
อืม
เนาะ
หือ
อืม
แต่ว่าในละครเรื่องผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอด
<coughs> ครับ
มาตังไม่ได้ร้องเพลงเดียวจ้ะถูกไหม
ร้องอีกเพลงหนึ่งเหรอ
ค่ะมีอีกเพลงหนึ่ง
มีอีกเพลงหนึ่งด้วยเนาะก็คือเพลงใจฉันจะเป็นของเธอ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะเพลงนี้เนื้อหาอะไรยังไงใจฉันจะเป็นของเธอ
เนื้อหาก็ก็ก็จะต่อต่อจากเพลงสักวันต้องได้ดีก็
อือหือ
ครับ
คือมันมันจะเป็นคนละมุมมองก็คือสักวันต้องได้ดีจะเป็นมุมมองของของชีวิตของนางเอก
ค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องนี้ก็จะเป็นมุมมองของความรักของนางเอกก็คือเหมือนกับโอเคถ้าสักวันต้องได้ดีก็คือได้ดีไปแล้วก็พร้อมที่จะมีความรักในเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
อ๋อเหมือนต่อกัน
ใช่เป็นเหมือนซีรีส์ต่อกัน
อยากจะลอง เออเป็นซีรีส์ต่อกันอยากจะลองฟังสักท่อนสักท่อนได้ไหมคะ
สักท่อนสักท่อน
ได้ค่ะ สิ่งที่เป็นฉันจะเป็นอย่างนั้นไม่มีวันเปลี่ยนมันไป เธอรักมันก็คือรักไม่มีวันเปลี่ยนหัวใจหากว่าเธอเป็นเธอคนนั้นโดยที่ไม่จากไปไหน เมื่อถึงวันนั้นเมื่อไร ใจฉันจะเป็นของเธอ
โอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
โหนิ่งมากเลยอ่ะ
แบบว่าเราอ่ะถ้าเราร้องสดอ่ะ
ค่ะ
เย้
ตอนเริ่มอ่ะคีย์หนึ่งตอนจบไปคีย์
อ่ะฮะ
<laughs> แต่นี่ก็ดีนิ่ง
อันนี้สบาย
ชอบแบบชอบเขาเรียกอะไรลูกคอน้องอ่ะมันดูเป็น
เออ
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 ธรรมชาติแต่ว่ามันก็ทรงพลังอยู่ในนั้นน่ะเนาะ
เพราะเพราะ
เนื้อเสียง happy มากเลยอ่ะ
อืม
แต่ว่าร้องเพลงเกี่ยวกับความรักอะไรอย่างนี้เราเราอายุสิบห้าเราใช้วิธีอินยังไงอะคะ
เออเออ
เคยมีหรือเปล่า สิบห้าก็ต้องมีบ้าง
รักเพื่อนค่ะมีแต่กับเพื่อนอย่างเดียว
อ่ารักเพื่อนรักเพื่อน
ก็จริงๆเพลงเพลงนี้ก็ก็ได้มาจากการทำความรู้จักกับตัวละครแล้วก็ได้ได้ดูละครไปบ้างประมาณสองตอนก่อนที่จะมาอัดเพลงนี้ก็เลยแบบว่า
ค่ะ
อืม
ซึมซับตัวละครว่าเอ๊ะในเรื่องนี้ความรักเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อือหืออือ
อ๋
ค่ะ
หือ
ใช่
ก็ใช้วิธีศึกษาเอา
อ ใช้
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ประสบการณ์
วิธีศึกษาเอา
จินตนาการด้วย
ตรง
สถานกา
จินตนาการ
อ๋
รณ์
อืมแสดงว่ายังไม่เคยมีเลยเนาะชีวิตจริงมีคนเข้ามาบ้างหรือเปล่า
อ
มีแต่เพื่อนค่ะ
อ๋อมีแต่เพื่อนจริงๆ
มีแต่เล่นกับเพื่อนอย่างเดียวใช่ค่ะ
มีแต่เพื่อนเพื่อนแอบรักเราเปล่า
เพื่อนผู้หญิงค่ะ
น้องแพรวนี่ก็จะส่งให้ได้เลย
ไม่ สิบห้าก็จะมีแบบ puppy love อะไรอย่างเงี้ย
สิบห้าของน้องกับสิบห้าของแพรวไม่เหมือนกันนะอุ้ยตายแล้ว
ขอโทษค่ะพี่ก้อง
<laughs> นี่แรงมากเลยอ่ะ
พี่ก้องรู้ได้ไงคะว่าไม่เหมือน
นี่
ใช่ค่ะมันไม่เหมือน
เออ
มาคุยกับมาตังต่อ
โอเค
ค่ะ
เออแล้วตอนนี้ก็ยังเรียนด้วยทำงานไปด้วย
จ้า
ใช่แล้ว
เปิดเทอมย่างตอนนี้
เปิดเทอมแล้วค่ะ
วันนี้เลยป่ะครับ
เปิดตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้วแล้วค่ะเพราะว่า
เปิด
อืม
อ๋อ
ปิดนิดเดียวปิดนิดเดียว
มีหน้าละรถติด
น้องบอกว่าเออน้องเดินไปทำน้องเดินไปเรียนใกล้ๆ
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่
เรียน
ใกล้ๆ
เออ
เกี่ยว
นี่เองอืม
ใช่
นะคะอ่ะ
นะ
พูดถึงถ้าพูดถึงเรื่องความรักเนี่ยมาตังยังไม่มีประสบการณ์แต่ถ้าให้พูดถึงสเปคหนุ่มๆคิดบ้างไหมว่าถ้าเราโตไปเรามีแฟน
อืม
อืม
ชอบหนุ่มๆแบบไหน
อืม <laughs> ตอบยากเลยตอบยากเลย
ยังไง ไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่เคยหรอไม่เคยเห็นแบบว่า
แบบเออ
แบบพระองค์พระเอกบอยบงบอยแบนด์แล้วกรี๊ดอะไรอย่างงี้ไม่มีหรอคะ
เออ
ก็ หนูหนูชอบแบบว่านักดนตรีคือหนูอยู่กับแต่ดนตรีอะไรอย่างงี้ก็
เออ
อ๋อ
อาจจะแนวนั้น
ใครล่ะใครล่ะนักดนตรี
คือ
มากกว่าค่ะ
ใครล่ะ
มีมีใครไหมมีใครเป็นไอดอลไหม
อ่าเออเออลองลองยกตัวอย่างมีไหม
เออ
พี่แอดคาราบาว
เออ
เอารุ่น
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เอามา เอามาให้ให้เลี้ยงดู
เออ
เลี้ยงดูหนู
เขามาสายแบบร็อก
ไม่ไม่ได้เป็นแบบ
นี่ไปแบบเพื่อชีวิตด้วยเลย
เออ เออเออ
แล้วชอบที่น้องเรียกว่าพี่ด้วย
ใช
พี่แอด
่
เรายังเรียกอาแอดนะแอดแล้ว
คาราบาว
คือชอบที่น้องบอกว่าคือแบบก็มั่นคงดีไงแล้วก็มาเลี้ยงดูด้วยคือ
เออ
อืม
มีไอดอลทั้งทีต้องมาเลี้ยงดูได้ด้วยเออดี
เออ เอาสายนี้
อ๋อ
ดีดี
เนาะ
คือลักษณะต้องเป็นผู้ใหญ่เล่นดนตรีได้แล้วก็มั่นคงนะ
ค่ะ
หน้าตรงหน้าตาอะไร
เออ
ไม่
เฉยๆ
เฉยๆ
ยังไม่ค่อยเลือก
ไม่โฟกัสตรงนั้น
เออ
โฟกัสตรงนั้นเออ
อันนี้มอะไรนะคะ
มสี่ค่ะใช่
มสี่ โอ้ยเด็กน้อยอ่ะ พี่จานน้องเด็กน้อยจริง
เดี๋ยวขึ้นมห้าเดี๋ยวก็โตขึ้นแล้วค่ะนิดนึง
เออเออจริง
นิดนึงแล้ว
นิดนึง
โตจริงด้วยอ่ะ
อืม
โตนิดนึง
เออ
ตอนมสี่หนูก็คิดแบบเนี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวก็มีความรักเมื่อไหร่เดี๋ยวก็คงเนาะ
ค่ะ
เออเป็นไปตาม step ตอนนี้ก็
เออเป็นไปตาม step
ค่ะ
เป็นเรื่องเรียนเรื่องงานก่อนถูกแล้วดีงามครับ
ใช่ใช่ เออพูดถึงเรื่องนี้มาตังวางวางแผนหลังจากนี้ยังไงครับเพราะอยู่ม สี่ แล้วก็เข้ามาเรียนในกรุงเทพแล้วก็จะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเนี่ยแผนของเราต่อไปคือ
ก็เรียนเรียนให้จบด้วยแล้วก็เหมือนกับแบ่งเวลาดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อือฮึ อืม
ช่วงนี้ก็อย่างเทอมสองมันก็จะหนักขึ้นก็ต้องดูเวลาดีๆว่าแบบมันจะแย่งกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหืออือหือ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ขอเรียนเรียนให้จบก่อน
เรียนเป็นหลัก
ใช่
เออ
อือหือ
เนาะแล้วก็ทำงานเป็นรอง
เรียน
ใช่ค่ะ
เพราะว่ายังมีเวลาอีกนานเลยนะในในอาชีพการทำงาน
ใช่แต่ทางค่ายสนับสนุนอยู่แล้วให้เราเรียนอะไรจัดสรรเวลาได้
ใช่
ค่ะ
ลงตัว
อ๋อ happy
เออ
แล้ววันหนึ่งที่น้องอายุแบบเท่าแพลยี่สิบเจ็ดแล้วเขียนประสบการณ์ทำงานคือยี่สิบปีพอดี
ดีเนาะ ใช่
อืม
happy เนาะประสบการณ์ทำงาน
ใช่ ใช่
ยี่สิบปี
ฮัลโหลประสบการณ์ทำงานยี่สิบปี
ประสบการณ์ทำงานเท่ากับเอาอายุลบลบลบเจ็ด
ลบเจ็ด
ถูกไหม
เออลองเริ่มตั้งแต่แปดขวบ
เออลบเจ็ดลบแปดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมนั่นน่ะสิ
เออ happy เนาะ
เออ โอ้รับรองว่าประสบการณ์สั่งสมแบบว่าโด่งดังแน่นอน
ครับ
ค่
เนาะ
ผม
ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ฝากเพลงนี้แล้วกันครับหรือจะสองเพลงเลยก็ได้แล้วแต่หนูเลยลูกเต็ม
อ่ะ
ช่องทางดาวน์โหลดค่ะ
ที่
ค่ะก็ฝากเพลงสักวันต้องได้ดีแล้วก็เพลงใจฉันจะเป็นของเธอนะคะเพลงประกอบละครผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดค่ะรหัสดาวน์โหลดก็ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ห้าห้าแล้วก็กดโทรออกหรือว่าที่ เค เค Box แล้วก็ iTunes ก็ได้ค่ะส่วน เอ็ม วี ตอนนี้ก็สองเพลงนี้ก็มาให้ได้ดูกันแล้วทาง ยูทูบ ดอท คอม สแลช จี เอ็ม แกรมมี่ ออฟฟิเชียล ค่ะ
ค่ะ
ครับผมโอเคเอาฝากไว้ด้วยนะทั้งผลงานเพลงแล้วก็ฝากละครด้วยจะดู
อืม
ค่ะละครก็
ละครฟังเพลงไปด้วยก็ได้
ทุกวันจันทร์อังคารค่ะเวลา สองทุ่มยี่สิบ ทางช่องวันค่ะ
คร
โอเคครัับขอบคุณนะครับวัน
บ
ขอบคุณค่ะ
นี้ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
มาตังครับ
คร
ะ
ขอบัคุณครับโห
บ
เดี๋ยวจะรอผลงานเนาะ
วันนี้นะ
เออ
เออเข้ม คนเนาะสอง
ครับ
ใช่
เบรกละ
เปิดเพลงใหม่อีกต้องมาอีกมาร้องให้เรา
เป็นบุญหู
อืม
ฟังอีก
ตลอดเลยอะวันเนี้ยเวลาช่วงแรกๆของเราเริ่มเป็นบุญหูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ นะ ครับ
อืมนะฮะ
อ่ะช่วงนี้เราพักกันแป๊บหนึ่งดีกว่า
ครับผม
ช่วงหน้ากลับมาของดูเนี่ยจริงๆแล้วเราจะเริ่มด้วยเรื่องของภาพยนตร์นะคะจะเป็นไงเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ
จ้า ครับ
ครับ